วันนี้เรามีงาน Hot Wheels Premium ให้ดูกัน 2 แพ็คนะครับ แพ็คที่ 1 เนี่ยก็คือ Team Transport คันที่ขนมาเนี่ยก็คือ Nissan Silvia S15 นะครับ สวยเลยทีเดียว แล้วก็สำหรับแฟนรถ Nissan นะครับ เรามีอีก 1 แพ็คก็คือ Nissan Skyline GTR R32 แต่อันเนี้ยมาเป็นแพ็คคู่ โอ้โห สวยขนาดนี้จะแกะลงเหรอครับ อ้าว แกะลงสิครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูทั้งคู่เลย ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ คือทั้ง2แพ็คนี้ออกมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ ก็คือออกมาตั้งแต่ปี 2022 เพราะฉะนั้นเนี่ยนะปัจจุบันอาจจะหายากแล้ว ถ้าใครดูแล้วเกิดกิเลสอยากได้เนี่ย โอ้โห น่าจะหากันยากอยู่เหมือนกันนะ อันที่1ก่อนนะครับ คือ Nissan Silvia S15 นะครับ ชุด Team Transport ก็จะมาคู่กับรถขนนะ อันนี้ชื่อว่า Aerolift นะครับ Aerolift เป็นรถที่ Hot Wheels ออกแบบเองนะ แต่ว่า Nissan Silvia S15 เนี่ยก็จะเหมือนกับรถของจริงนะครับ บนรถเป็นลาย SKS ด้วยนะ ก็จะเป็นทีมแข่งนะครับ แต่ว่าสีจะมาแปลกหน่อยก็คือมาเป็นสีแดงนะ สีแดงทั้งคู่เลย แล้วก็มีตรา SKS ทั้งคู่เลยอีกเช่นเดียวกันนะครับ ที่บอกว่าแปลกเนี่ยเพราะว่าปกติ SKS เนี่ยจะมากับสีเทาเข้มๆนะฮะ ก็จะมีสีเฉพาะของเขาลายเฉพาะของเขาอยู่ แต่คันนี้เป็นสีแดงลายเหลืองนะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ แล้วก็เท่ดี นี่คราวนี้เนี่ยเอาออกมาได้ <laughs> รถมันไม่ได้อยู่ติดกันนะครับ สามารถเอาออกมาได้ แต่ว่าก็จะเป็น Hot Wheels Premium นะ ก็คือชิ้นส่วนเนี่ยไม่มีชิ้นไหนเปิดได้นะครับ แต่ว่าทำรายละเอียดมาดี สีดี มีกระจกมองข้างนะครับ มีสปอยเลอร์ แล้วก็รายละเอียดลายต่างๆเนี่ยดีเนี้ยบหมด และที่สำคัญก็คือล้อยางนะฮะ ก็เป็นสไตล์ของ Hot Wheels Premium นะครับ ที่ทำทุกคันออกมาเป็นล้อยางแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ดูก้องแก๊งนะครับสำหรับอันนี้ดูแบบแน่นๆเนียบๆส่วนรถขนเนี่ยตอนแรกก็นึกว่าธรรมดานะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีชิ้นส่วนขยับได้ด้วยนะครับ ก็เป็นรายละเอียดที่ Hot Wheels เพิ่มให้เราเข้ามานะ คราวนี้คันใหญ่แล้วก็เป็นล้อยางเราก็เลยได้ยางเยอะด้วย <laughs> จริงไหม จริงจริงคันใหญ่กว่ารถปกตินะครับ นี่ฮะ อันนี้คือตัวแล้วก็นี่ชิ้นนี้เป็นชิ้นส่วนที่ขยับได้นะครับ ดูดีเลยทีเดียวนะ ถ้าสมมติว่าเรามีรถเราอยากให้มันขนเนี่ยก็สามารถจอดแล้วก็ขยับมานะฮะ รับรถที่เราจะขนไปได้ หรือว่าวางเอียงๆก็ได้นะ เดี๋ยววางให้ดูนะฮะ วางสไตล์เอียงก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ให้รถมันแบบขับขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาจอดแล้วก็ค่อยขยับตัวบรรทุกให้เข้าที่นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งคันที่สวยดีถูกใจนะ ทำรายละเอียดได้ยอดเยี่ยมมากนะครับ ถ้าใครชอบก็ลองไปหาดูนะ พอแกะแพ็คเมื่อกี้เราก็คิดถึงแพ็คนี้นะครับ เพราะว่าเป็นรถ Nissan เหมือนกัน แล้วก็เป็นลาย SKS เหมือนกัน อย่างที่ผมบอกฮะ SKS เนี่ยปกติจะเป็นสีนี้ฮะ สีเทาๆ แล้วก็มีลายๆนะ แล้วก็มีแบรนด์ SKS แปะอยู่นะครับ สำหรับคู่นี้เป็นคู่แรกที่ออกด้วยสำหรับ Hot Wheels แพ็คคู่ 2 Pack อันนี้นะครับ ถ้าใครมีก็ถือว่าโชคดีเลย เพราะว่าทั้ง 2 คันนี้คือ Nissan GTR R32 ทั้งคู่ ปัจจุบันเขาไม่ทำออกมาแบบนี้แล้วว่าเป็นรถรุ่นเดียวกัน 2 สีออกมาอยู่ในแพ็คคู่แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครมีเก็บให้ดี แต่ถ้าใครอยากดูนอกแพ็คนี่เดี๋ยวผมแกะให้ดูนี่นะครับ สวยทั้งคู่นะ เป็นรถรุ่นเดียวกันนะครับ ต่างกันที่สี แล้วรุ่นนี้เขาเรียกว่าเป็นรถของ Larry Chen Larry Chen เป็นนักถ่ายภาพรถยนต์นะครับ อยู่ที่อเมริกา แล้วคราวนี้รถสีแดงเนี่ยเป็นรถของ Larry Chen จริงๆ ก็คือเขาเอารถของเขาเนี่ยมาเป็นต้นแบบให้ Hot Wheels ทำเป็นรถโมเดลนะครับ แล้วก็จะสีกับลายอะไรเนี่ยทุกอย่างของรถสีแดงคันนี้ก็จะเหมือนรถ Nissan GTR R32 ของ Larry Chen เลยทีเดียว แต่ว่ามันไม่ได้มีคันเดียวนะครับ เขาทำมาเป็นแพ็คคู่ เพราะฉะนั้นคันที่เขาเอามาวางประกบเนี่ยก็คือ Nissan GTR R32 แต่ว่าเป็นลาย SKS คันนี้ Larry Chen ไม่มี ก็จะเป็นสไตล์ของ Hot Wheels Premium นะครับ ซึ่งล้อก็เป็นล้อยาง แล้วก็รายละเอียดของรถดีมากนะ ที่จับประตูนะครับ กระจกมองข้าง สปอยเลอร์ ลายรถต่างๆเนี่ย โอ้โห มาครบถ้วนนะ ไม่มีแบบสกรีนลอกสกรีนขาดนะครับสำหรับรถพรีเมียม และล้อก็เป็นล้อยางอีกด้วย แล้วกิมมิคที่เจ๋งสุดๆของชุดนี้ก็คือว่า รูปที่แปะอยู่บนแพ็คนะครับ เป็นรูปของรถจริงๆ คือปกติเนี่ยมันจะเป็นรูปรถโมเดลแปะอยู่บนแพ็คนะครับ แต่เนี่ยเป็นรูปรถจริง ซึ่งสีแดงเนี่ยอย่างที่บอกไปเป็นคันของ Larry Chen นะ แต่ว่าสี SKS เนี่ยจะเป็นของคนอื่น แต่ว่าทั้งสองรูปนั้นถ่ายโดย Larry Chen นะฮะ Larry Chen เป็นช่างภาพรถยนต์เนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะถ่ายภาพรถยนต์นะครับ แล้วก็มาให้ Hot Wheels เนี่ยมาทำเป็นแพ็คสำหรับรถคู่นี้ โอ้โห เพราะฉะนั้นเรื่องราวของแบบรถแพ็คนี้คู่นี้เนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับ อย่างที่บอกนะฮะ ถ้าใครชอบเนี่ยรถออกมานานแล้วหายากแล้ว อาจจะต้องใช้พละกำลังในการหากันหน่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook มีเพจชื่อว่า Zunggag นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามมาได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ